ผมพันตำรวจโทธีรพัฒน์ปิยะถาวร ฝ่ายปกครอง ขนส่งจังหวัดตรัง และสาธารณสุขจังหวัดตรังมาเพื่อร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญา
เรียน พลตำรวจตรีสันทัดวินสน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาเสียสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีปล่อยในห้วงหยุดยาววันสงกรานต์พุทธศักราช 2565 ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม 2. มาตรการป้องกันเหตุการก่อความไม่สงบในพื้นที่ จราจร 4. มาตรการประชาสัมพันธ์ในทุกๆด้านที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน ให้มีพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม โดยการสนธิกำลังกับส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ เพื่อดำเนินการจับกุมการกระทำความผิดตามพรบอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน วัตถุระเบิด ยาเสพติด การพนัน บุคคลตามหมายจรใน10ข้อหาหลัก การจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผิดกฎหมาย อันนำไปสู่การสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน และเป็นเหตุให้เกิดสนธิกำลังจากหน่วยงานต่างๆ ประกอบด้วยตำรวจทางหลวงตรังตำรวจท่องเที่ยวตรังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตรัง ป้องกันจังหวัดตรัง ป้องกันและบรรเทาสาธารณตรังรวมทั้งสิ้น 300 นาย เพื่อสนธิกำลังในการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในครั้งนี้ บัดนี้ได้
ในพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อย และการดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในห้วงหยุดยาววันสงกรานต์
ถึงวันที่ 17 เมษายน 2565 รวมระยะเวลา 10 วัน โดยมุ่งเน้นการปราบปราม
กลั้น หากมีการใช้กำลังเข้าเป็นการใด ให้มีการซักซ้อมและประสาน งานกันเป็นอย่าง สุดท้ายนี้ ผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ ตลอดจนพระ แคล้วคลาดปลอดภัย ในการปฏิบัติหน้าที่และประสบแต่ความสุขความเจริญ ในสิ่งอันควรทุกประการ ได้เวลา 2565 ณ บัดนี้
หมดแถวตรง แสดงความเคารพผู้บัง
ตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้ขึ้นรถประจำรถของท่านได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ปล่อยขบวนรถเป็นลำดับต่อไปครับ ก็นับว่าเป็นภารกิจสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับใน ช่วงเดือนนี้เดือน พี่น้องประชาชนหลายท่านก็จะเดินทางไปมา ครับเดินทาง จากเดินทางต่างจังหวัดในส่วนภารกิจของ
ไม่เขายืนตรงไหนนี่ เราวิ่งทางไหน
ปลอดภัยและองค์กรให้เข้มแข็ง เราปราบปรามสร้างความสุขสันต์ และความกล้า เราคงได้
วิชาเนี่ยก็ประชุม สั่งการมานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกวาดล้างอาชญากรรมนะครับเน้นบุคคลเป้าหมายตามหมายจับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการ ลดอัตราการเกิดของอาชญากรรมนะครับในความผิดที่เกี่ยวกับทรัพย์และก็ความรุนแรงที่เกิดขึ้นของอาชญากรรมก็คือในเรื่องของอาวุธปืนนะครับเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในภาพรวมก็คงต้องดำเนินการทุกมิตินะครับและโดยเฉพาะในช่วง ควบคุมเข้มข้นเนี่ยนะครับในช่วง 11 ถึง 17 นะครับเราต้องอำนวยความสะดวกในเรื่องของการ เดินทางให้กับประชาชนนะครับที่ใช้เส้นทางนี้ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยให้มีความปลอดภัยสูงสุดครับ
ครับโครงการมีโครงการฝากบ้านให้กับตำรวจไหมครับ
ก็มีฮะมีโครงการ ประชารัฐร่วมใจนะครับ 4.0 ก็จะมีการดำเนินการอยู่นะครับก็ ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
มีการตั้งจุดตรวจเน้นหนักบริเวณไหนบ้างครับ
ตั้งจุดตรวจนอกจากตั้งจุดตรวจในเรื่องของการอำนวยความสะดวกใน 20 พื้นที่นะครับ 20 จุดเนี่ยนะครับในส่วนของ 16 สถานีนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีจุดตรวจสัมพันธ์นะครับซึ่งดำเนินการควบคู่กันไปด้วยนะครับตรงนี้ วงแหวนรอบนอกชั้นกลางชั้นในครับ
ในส่วนของการคุมเข้มมาตรการเล่นน้ำของเรามีคุมเข้มไหมครับ
คุมเข้มก็ต้องขอความร่วมมือนะครับในเรื่องของลักษณะที่เป็นการอันตรายแล้วก็ สุ่มเสี่ยงกับที่จะเกิดเหตุแล้วก็โดยเฉพาะกิจกรรมรื่นเริงใดๆก็ตรงนี้มัน ก็อยู่ในช่วงของ ขอความร่วมมือยังไม่สามารถดำเนินการได้ในเรื่องของการรื่นเริง นะครับตรงนี้ ดำเนินการไม่ได้เว้นแต่เป็นเรื่องของจัดการตามประเพณีนิยม นะครับ
หากมีการฝ่าฝืนก็จะดำเนินการอย่างนั้น
หากมีการฝ่าฝืนก็คงต้องดำเนินการตามกฎหมายที่มี นะครับซึ่งท่านผู้ว่าก็ได้กำชับทางฝ่ายปกครองและก็ทุกส่วนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องจะต้องให้ความรู้และก็ไปสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ผู้นำในพื้นที่ให้ปฏิบัติตามกฎหมาย ก็พยายามให้มันลดน้อยมากที่สุดนะครับก็แต่จะเน้นในเรื่องของ ความเร็วนะครับความเร็ว เมา นะครับเมาขณะขับรถหรือเมา ในลักษณะของการควบคุมรถหรือแม้กระทั่งการดื่มสุราในพื้นที่ห้ามต่างๆเนี่ยเราก็ต้องควบคุม นะครับแล้วก็ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยต่อรถผู้อื่นอย่างเงี้ยเป็นเรื่องสำคัญ นะครับถ้าเราควบคุมส่วนพวกนี้ได้เราก็สามารถลด อัตราการเกิด อุบัติเหตุแล้วก็ลดความรุนแรงของเหตุเรื่องของการเจ็บแล้วก็ ลดในเรื่องของการตาย ได้นะครับความรุนแรงของเหตุ ก็ขอความร่วมมือประชาชนทุกส่วนนะครับช่วยกัน